สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกนะคะ เช้านี้นะคะฝนตกทุกวันเลยล่ะค่ะฝนตกจนทำให้รู้สึกขี้เกียจเกียจคร้านนะคะ นอนตื่นสายเลยนะคะ ดิฉันเช้านี้2 วันแล้วล่ะค่ะที่ดิฉันนอนตื่นสายนะคะเพราะพูดคุยในวันนี้นะคะ ด้วยหัวข้อที่ว่าต้องหาความสุขรอบๆตัวเราให้ได้นะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ความสุขอยู่ที่ใจหาได้รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ มองอะไรให้เป็นความสุข สลัดความทุกข์ในใจออก ต้องใช้ความพยายามนะคะ การที่จะสลัดความทุกข์ให้ออกจากใจได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เป็นเรื่องยากเลยนะคะ ในอนาคตนะคะ เราอย่าไปมุ่งหวังอะไรให้มันมากนะคะ เช่นมุ่งหวังว่า 10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้า เราจะได้พึ่งพาอาศัยคนนั้น จะได้พึ่งพาอาศัยคนนี้ บางครั้งหรือบางคนไม่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยเขาได้เลยนะคะ เราอย่าไปคิดว่าเราเลี้ยงอะไรแล้วจะต้อง หวังพึ่งเขาได้อย่างที่เราวางแผนเอาไว้ยามเฒ่ายามแก่ บางครั้งไม่สามารถที่จะสมหวังทางความคิดแบบนั้นได้นะคะ เนื่องจากว่า นิสัยของคนเรานั้นถ้าไม่ <coughs> มีจิตสำนึกในใจแล้วไม่มีจิตสำนึกในใจแล้วนะยากที่จะ ได้รับน้ำใจจาก คนคนนั้นได้นะคะ เนื่องจากว่าคนคนนั้นที่เราอุปถัมภ์ค้ำชูเขาหรืออะไรเขาก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เมื่อเขาไร้จิตสำนึก เราก็อย่าไปวิงวอนนะคะ อย่าไปวิงวอนมันจะทำให้เศร้าใจเปล่าๆนะคะ หาความสุขให้กับตัวเองรอบๆข้างนะคะ สิ่งใดที่สร้างความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่น โดยที่ไม่เป็นหนี้เป็นสินใช้เงินแบบประหยัดใช้เงินแบบไม่ประมาทนะคะ ฐานะลำบากยากจนเราก็อย่าไปซื้อของแพง เช่น ซื้อโทรศัพท์แพงๆ ด้วยการผ่อนโทรศัพท์แพงๆ ซึ่งโทรศัพท์มันก็ตกรุ่นได้นะคะ แบบเดียวกันกับรถยนต์นะคะ เราฐานะไม่ร่ำรวยแต่ไปซื้อรถราคาแพงๆ แล้วรถคันนั้นก็ราคาตกรุ่นได้นะคะ คิดอะไรก่อน คิดก่อนว่า ชั่งน้ำหนักด้วยเหตุด้วยผลว่าจำเป็นที่จะซื้อของแพงไหมจำเป็นที่จะต้องซื้อมือถือแพงๆไหมจำเป็นจะต้องซื้ออุปกรณ์ทำรายการ YouTube แพงๆไหมคิดซะก่อนนะคะ จะได้ไม่ผิดหวัง จะได้ไม่เสียความรู้สึก และจะได้ไม่เจ็บใจตัวเองนะคะ เช้านี้นะคะ ดิฉันก็ พอได้ออกมานั่งพูดคุยกับทาง YouTube กับท่านผู้ชมผ่านทาง YouTube ก็ทำให้รู้สึกอารมณ์แจ่มใสนะคะ เชื่อว่า วิดีโอนี้คงมีคนเข้ามารับฟังนะคะ ตาม แต่สะดวกของเวลาของแต่ละท่านนะคะ